พี่น้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วจะเห็นนักร้องที่หน้าตา ซึ่งเป็นนักร้องที่พี่น้องไม่เคยเห็นเลยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าหล่ออีหลีนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าหล่อจริงๆเป็นเรื่องราวของนักร้องสามหนุ่มไอ้สองหนุ่มเนาะ นะครับเป็นนักร้องสองหนุ่มสองมุมเลยแล้วก็สร้างความสุขให้กับท่านด้วย มันรู้สึกว่าจะยังไงไม่รู้ตอนนี้เอ๊นะครับขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้ผมอยู่กับนักร้องที่เคย ได้ยินงานเพลงของเขานั่นคือน้องภูมิ
ครับ
นะครับน้องภูมิก็อยู่กับชัยชอปเปอร์แล้วตอนนี้ผมกับอีกท่านหนึ่งครับน้องอะไรครับรายงานตัวเลย
ท็อปสุวัฒน์ครับกับผลงานเพลงแอบอยู่แอบกินครับผม
ท็อปสุ คือเป็นนิสัยตัวเองเลยไหมครับตัวนี้ครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
เป็นบรรทัดฐานตัวเองเลยไหมครับ
ไม่ครับผม
ครับแล้วก็นักร้องสุภาพสตรีอีกหนึ่งท่านครับน้องอะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ออลี่ ตติยาค่ะบ่ให้อายบายฟรีจ้า
นานผู้ใดอยากใบมาแม่สองร้อยอ่ะละวาน <laughs> นะครับนี่คือข้อมูลต่างๆนี่คือเรื่องราวต่างๆนะครับที่ใช้ชอปเปอร์สิได้บอกกับพี่น้องแฟนเพลงในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ในชั่วโมงนี้เลยนะครับในชั่วโมงนี้ต้องบอกได้ว่าเป็นเรื่องเล่าที่อีหลีได้พบกับลูกหลานของคนอีสานโดยตรงที่จะสร้างความสุขให้กับท่านเอาเป็นว่าผมขอทีละช็อตทีละช็อตดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
สมมติว่าเขาเป็นบาเบียเอาทีละช็อตนอกจากเมา <laughs> นะครับอ่ะคุณโตมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ผมจะลงเพลงเฉยๆท่านคุยกับสาวๆไปเลยกัน คุยคุยคุยกันเดี๋ยวผมจะลง
ผู้ใดเป็นสาวมอบโตมาซะดีๆ
อ่า
<laughs> โอเคนะครับเอาเป็นว่าวันนี้พี่น้องแฟนรายการของชัยชอปเปอร์ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้รู้ไหมว่าแฟนรายการพี่ชัยชอปเปอร์เนี่ยเขาไม่เคยหมุนขึ้นหนีไปจากไปจากพี่เลย
โอ้
เป็นแชมป์ที่นี่มาห้าปีซ้อนแล้ว ที่โรงเรียนคนหูหนวกนี่เขาจะฟังพี่แม่นมากเลยนะครับเขาจะนิยมชมชอบพี่มากเลย <laughs> นะครับขอเวลาเจ้าหน้าที่ นี่คือ
คือมันมีเพลงที่เปิดโปรโมทแล้วแล้วก็กำลัง
สองท่านนี้พอจุดธูปได้ฟังได้ไหมครับหรือยังไง YouTube ตบมุกนี่นะโอ้ย
อ๋อ
นะครับขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นผอ.เจ้าหน้าที่พานลงอยู่กับคนนี้คนเดียวเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออเหตุทุกแนวเลย
เอาทุกแนว
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคลอดลูกที่ทำไม่ได้นะครับพี่น้องกำลังอยู่กับชัยชอปเปอร์ศูนย์สี่สามนะครับสองสองเจ็ดสามเก้าเก้าถ้าเกิดว่าพี่น้องอยู่ใกล้แถวนี้ ศิลปินผมมารออยู่พร้อมที่จะนะครับแต่สมัยก่อนนักร้องเฮานี่ถ่ายรูปแรกเขาคนนี้บ่ธรรมดาเด้เนี่ยแน่นบ่
ครับ
อ่ะจริงๆเราพุ่มเป็นคนที่จังหวัด
เป็นคนโคราชครับ
เป็นคนโคราชอำเภอ
อำเภอพระทองคำครับ
อืม
โอ้ย มันเป็นตะไปยูเป็นตะไปหลักแถวบ้านโตนี่ไหม
<laughs> ขอบคุณครับ
เออนะอำเภอพระทองคำจังหวัดโคราช
ใช่ครับจังหวัดนครราชใช่ครับ
ประเทศไทยไหมประเทศ ทวีปเอเชียเราไหม
เอเชียครับ
โลกเรานี่เลยใช่ไหม
โลกเรานี่เลยครับ
โอ้โห ลองพูดทักทายเป็นคนโคราชหน่อย
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมก็ภูมิธนาภูมิเด้อครับเด้อเจ้าของผลงานเพลงบ่หายอ้ายอ้าว
เฮ้ย
เพลง
เดี๋ยวว่าเอาเพลงอันลูกสาวไปเลยจังไหน
น้องสาวเฉย เพลง เอ่อ
เพลงอะไร
อ้าวอ้าวอ้าวแฟนเก่าเท่ากับศูนย์ครับ
โอเคนี่คือน้องผมอีกน้องน้องหนึ่งท่านครับ
ครับผมท็อปสุวัฒน์ครับเจ้าของเพลงแอบอยู่แอบกินครับผม
เออคือบรรทัดฐานตัวเองเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเป็นเรื่องราวของบทเพลงเลยเนาะเพลงเพลงอัลบั้มของของภูมิแล้วก็น้องสาวออ
น้องออลี่
อ๋อลี่
ออลี่ออลี่นะครับอ๋อจริงๆเนี่ย
โอ้ชอบเพลงเนี้ยชอบชอบเพลงเนี้ยแอบอยู่แอบกินอะมันเข้ากับชีวิตผม
ว้าว
นิสัยบรรทัดฐานถาวรเลยนะครับคุณโตนะครับคุณโตบูรพามาร่วมให้ความรู้กับพวกเรานะครับแต่ก่อนอื่นที่ชายชอปเปอร์จะได้พี่น้องได้หูจักกับตัวตนที่แท้จริงของสามนักร้องที่กำลังถือว่าเป็นดาวรุ่ง